อุ้ยเห็ดไอ้นั่น เห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง ป้าดค่ะงาม สวยมาก <laughs> สองคนนี้รอเรียนเสียงเรา <laughs> นี่ ลูกมาเอา ลูกมันขึ้นมาแล้ว นี่ สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า
ฮะ
เก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องแทม
สวัสดีค่ะ
น้องแทมมาเก็บเห็ดใช่ไหมลูก
ใช่
ไม่เปิดเก็บให้นี่ มัน กลัวมันใบ ขาดจากใบหญ้า
นั่นน่ะเต็มเลย
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว
นู่นพี่น้อง เหลือง
นะ
มันยังไม่โตมากเนาะ เสียดาย
น้ำโต
นี่
ฮะ
ฮะ
อะไร
I don't know. What's that? Yeah. แล้วมีคนมาเก็บไปก่อนแล้วเหลือแต่ดอก เพิ่งจะโต นี่ พี่น้อง อ๋อน้องแทนมาเก็บลูก เขาน่าจะมาเก็บเป็นนานแล้วแหละ
เขาอาจจะมาเล่นน้ำตกเขาเห็นหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่หรอกเขามาเก็บเห็ดนี่แหละ
มาเก็บเห็ดอะไรตรงน้ำตก
เอ้าทำไมไม่เก็บข้างหลังน่ะ ยืนชมอะไรหนู
ชมวิวอยู่ แม่มีปลาไหมอ่ะ
ฮะ ไม่รู้มีอยู่มั้ง ถ้าหนูจะดูหนูก็เดินไปดูไป มายืนตรงนี้แม่กลัวเหยียบเห็ด ลุงไม่ขึ้นไปไหนแล้ว
นู่น
ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ น้ำขุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำปลาบ่ฮึ เบิ่งจ้าโอ้ยกำลังขึ้น เลือกเอา น้องแถมนั่งเสาเมื่อยแล้ว เสียดายมีคนมาเก็บไปก่อนไม่งั้นเราจะได้ดอกโตกว่านี้อยู่ อ๋อเอาดอกนี้ก็ได้ สองดอก อุ้ยนี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ ดอกเล็กมาก เอาไว้ก่อนจ้ะ ค่ะอวบดีแท้ว่า มันจะแซ่บ ผัดแซ่บ ไปจ้าไปเก็บทางคุณคุณฝรั่งเก็บอยู่ทางคุณ อึ๊บ คนนี้เป็นไงอ่ะ คนนี้นั่งเล่นบ่
ใช่
โอ้ คนนี้นั่งรอ โอเค
นั่งดูน้ำตกอยู่
โอเคโอเค เห็นอะไรไหม
เห็น
มองไปเห็นเหลืองๆนู่นไหม
เนาะ
อยู่นู่นน่ะ
ไหนอะ
อ๋ออ๋อ <laughs> เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วโอ้เดี๋ยวค่อยไปเก็บทางนี้ก่อน <laughs>
แม่เอาขาวๆมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยดอกงามๆพี่น้อง พูนขุดฝรั่งเก็บอยู่นั่นจ้ะ บ้านได้ใหญ่ดอกน้อยหลายๆพี่น้อง บุญจ้ะ นี่ กำลังขึ้น พูน พูนอ่ะฝรั่งเก็บก็ได้ ไฟไม่นี่ฝรั่ง
Oh, good.
โอ้กูดเพิ่นว่า มันห้องก็ขึ้นพี่น้อง ว่านี่ไง ขันใหญ่นี่คือสิอลังการเวอร์วัง นี่เอาละนะ เอาไว้ นี่ เอานี่ โอ้นี่ อยู่ใต้หญ้านี่ ก็จะพอเอา เกิดไตย่างสิระวังเก็บยากพี่น้อง นี่ก็ยังบ้านนี่ไง จ้ะสุมนี้เอาไว้ จงไว้ อู้น้องแถมนั่งเล่นอยู่พูน ดูน้ำตก มาตรงนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ปาด มีคนมาเก็บไปแล้วนี่เด็กค่ะ แต่ว่าน่าจะนานแล้วจ้ะ เขาเจ้าบ่ได้มาอีก อู้ ไม่รู้ น้ำเยอะมาก โอ้ how I can go ลึกอยู่ Help me, help me. นี่ Thank you. Wow. Here. Wow. โอ้ยไอ้นุ่น ไอ้นุ่น โอ้เก็บเก็บเก็บ <laughs> โอ้ย many small เนี่ยโอ้ just many small ที่รัก Not big and small. Try to shoot only big. บ้าพี่น้อง มีคนมาเก็บอยู่แต่น่าจะโดนแล้วจ้ะ น่าจะหลายมือแล้ว เห็ดบานได้ไงมันเลยบ่เก็บ อุ๊บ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 ขึ้นมาเอาของเชิงพี่ก่อน นี่ มีอยู่พี่ก็มีพี่ ขาดขาดขาด คุณฝรั่งก็เอาอยู่พุ่นแล้ว พ่อเอาไว้หัวซุมเนี่ย ปาดพุ่น ปาด พูนอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว Pick here first. ปาดปุ่นไง เห็ดนะพี่น้อง ออกแต่หัวปีออกคักออกแน่ ออกหลายคัก พูดอะ ปาด โอ้ยโยโยโยมีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ แต่ว่าตรงนี้มันบ่มีมอดเนาะ ขามันก็เลยสั้น หมอจะ5 โมงแล้วต้องฟ้าวกลับบ้านจ้ะพี่น้อง ลูกสาวจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยกิ่งไม้ก็ติดมือ ถุงมือเป็นผ้าแล้วมันติดดีดี Take my bucket too.
Maybe I lose all.
<laughs>
Maybe I fall.
เอาหนึ่งสองสาม
ระวัง
เย้ เก่งมาก
เอ๊ แม่ระวังเด้อ
ปึ๊บแม่กระโดดเอาเลย
Ah.
<laughs>
ว้าย นั่งแล้วไม้หักเลยอ่ะ
อ้วนเนาะ ฮะ อะไร
What?
<laughs> Old tree break Tam break.
Huh?
Oh yes. เออช่างมันมาดูเห็ดกับลุงไมเคิลนี่นู่นนู่นนู่นมา นั่นน่ะ
I go home.
ออกจากนี่ก็ go home แล้ว
กลับรถ
กลับรถ กลับรถ
Why?
เฮ้ยหนาว
She cold?
Now?
Yeah, because she
Not work.
only Yeah, she not work. She not exercise.
She be lazy.
Yes.
Happy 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 ตึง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  Happy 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 happy
โอ้ย
ของแม่ยังดอกใหญ่กว่าลุงไมเคิล แต่ดอกใหญ่กลางๆของลุงไมเคิลก็เยอะ อาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาได้แค่ วิ่งธรรมดาถึงเวลาใครๆก็พาเธอก็เพียง
เดินไปดูที่ทางนั้นน่ะใช่ไหม ข้างหน้าน่ะ
ฉัน
Too small.
ไม่รู้
มาให้แฟนกับลูกไปกลับไปรถก่อนแล้วจ้ะ ลูกสาวหนาว เพิ่นนั่งท้าแล้วเพิ่น บ่ได้ย่างแล้วมันอากาศมันเย็นเนาะมันติดน้ำ ถึงมันบ่มีแดดมันก็เลยหนาว ก็เลยให้กลับไปอยู่รถก่อนจ้ะ มาเอา กลุ่มนี้ก็สิกลับแล้ว โอ้ย ดอกใหญ่ เนาะ มึงเด้อจ้ะอู้ งามขนาด แต่ว่าข้าก็ยักอมน้ำอยู่ ฝนตกเนาะ เมื่อคืนนี้ตกเบิดคืน ปีนี้นะบ่ค่อยมีลูกค้าซื้อเห็ดหลาย หรือว่าเขาก็เป็นเปิดตลาดแล้วเขา คนบ่ทันได้ซื้อบ่หรือจั่งใด ก็จั่งบ่มีลูกค้าหลายคือซุปี แล้วมันเฮ็ดหลายแล้วเข้าไปเก็บเองก็บ่รู้ เพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่า ก็จะไปเก็บเอง ลูกค้าที่ซื้อบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ มันออกหลายแล้วเขาหาง่ายไง คนก็เลยเข้าป่าเอง ทุกปีก็ส่งแม่ค้า ส่งแม่ค้านำ ก็เลยได้ขายหลายแด่ คันถ้าบ่มีแม่ค้ารับก็ปีนี้แม่ค้าก็เงียบ สงสัยว่าเพิ่นย้านนะจ๊ะ เพิ่นย้านว่าเห็ดมันล้นตลาด คือปีกายนี่นะ ปีกายนี่แม่ค้าเขาก็จนว่าเซารับ มันเห็ดมันล้นตลาดแม่จ้ะ ราคาตก เห็ดก็หลายหลาย จนเหลืองเต็มตลาด ปีนี้ก็ย้านเป็นคือปีกายนี่อยู่ ว้าว มาแล้ว จะกลับบ้านกันแล้วจ้า บัดเนี่ย ไหนโชว์ผลงานหน่อย Can you open ที่รัก
One more?
Yes. Big, only big.
Hello.
นู่น Hello. อู้ย เบิ่งผลงานจ้ะพี่น้อง
Good day.
Good day. Good job. Good work today. เบิ่ง อื้อหือ โอเค โอเค สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
Go home.
Go home. บ๊ายบาย
กลับบ้าน
กลับบ้าน กลับรถ
โอเค มื้อนี้นาก็ขอตัวกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ได้หลายแล้ว คงต้องพักก่อน ขายให้เบิดก่อน ระบายออกไปก่อน แล้วค่อยจะเริ่มหาเก็บอีกทีหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวพักไปเก็บบลูเบอร์รี่ ส่งลูกค้า ว่าลูกค้าสั่งไว้ยังบ่ทันได้เอาไปส่งเพิ่นอยู่ <laughs> รับปากเพิ่นไว้ยังบ่ทันได้ไปเก็บให้เพิ่นอยู่จ้า มื้อนี้กลับแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Say goodbye ที่รัก
See you later, some other day.
โอเค จ้า go home.
นี่เขาไปล่าสัตว์
ใช่ อยู่ไหนนะ น้องแทมอยู่ไหน <laughs> กลับบ้านกัน อ้วนหิวมาก ทางเข้ามาก็ค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะ ขับเข้ามายากหน่อย เพราะว่ามันมีหญ้าสูง